ห้ามจับโต๊ดเนี่ยนะครับหนึ่งคนต่อหนึ่งริบบิ้นเท่านั้นนะครับ จะมีเพียงอันเดียวเท่านั้น จะมีเพียงอันเดียวเท่านั้นที่ หนึ่งคนต่อหนึ่งชิ้นหนึ่งคนต่อหนึ่งชิ้นสาวๆด้านหลังมีด้านหลังยังมีอีก ด้านหลังยังมีอีกด้านหลังยังมีอีก ได้ยัง ด้านหลังมีอีกเอาหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหม ทีนี้นะครับเจ้าสาวก็จะหันหลัง จะหันหลัง พร้อมจะโยนโยนเลยไหมถ้าเจ้าสาวพร้อมแล้วโยนเลยนะ ซ้อมก่อนไหมเอาซ้อมก่อนซ้อมก่อน <laughs> เอาจะเป็นของใครนะครับดึงให้ดึงเลยนะนะครับพอเจ้าสาวโยนแล้วก็ดึงเลยนะครับจะรู้ว่าเป็นของใคร ขยับเข้ามาอีกขยับเข้ามาอีกขยับเข้ามาอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะดึงตึงมากเดี๋ยวเจ้าสาวจะตกเวทีนะครับ เอาเจ้าสาวหันหลังหน่อยนึง ขยับเข้ามาอีกอ้าวแขกขยับมาอีกครับ อ้าวพร้อมนะครับพร้อมนะครับหนึ่ง สองสามโยนเลย เออของใครโอ้โห อ้าวนี่อีแขกผู้โชคดีนะครับแล้วนั้นได้ เอาถ่ายภาพอ้าวผู้โชคดีจะได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไป เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ผู้โชคดีแล้วนะครับวันนี้